อ๋อเปิดภาพมาก็ทักทายทุกท่าน ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคน ใกล้ปีใหม่แล้วก็ขอให้สุขภาพดีมีสุข มีเงินมีทองไหลมาเทมา ขอให้รวยรวยรวย พาชมบรรยากาศที่วัดป่าหนองบัว หมู่ยี่สิบกุสุมยโสธร บรรยากาศสวยพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆที่วัดป่าหนองบัว ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคน ผ่านการสร้างรายได้จากเนื้อหา พาชมบรรยากาศตอนเช้าๆที่วัดป่าหนองบัว ใกล้ปีใหม่แล้วก็ขอให้สุขภาพดีมีสุข มีเงินมีทองไหลมาเทมา เดินทางปลอดภัยทุกท่าน ใครกลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัย ไร้อุปสรรคทั้งปวง บรรยากาศตอนเช้าๆที่วัดป่าหนองบัว หมู่ยี่สิบกุสุมยโสธร ชมป่าธรรมชาติที่วัดป่าหนองบัว ภาพบางป่าป่างามป่าสวยพี่น้อง รถขึ้นเขาเสียยังไม่ได้ขึ้นเขา มาทักทายทุกท่านก่อนตอนเช้าๆ ทักทายก่อน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็ขอให้สุขภาพดีมีความสุข ทุกท่าน อายุวันนะสุขภาละปฏิหารสารสมบัติ จงเป็นของท่าน ทุกท่านทุกคน บรรยากาศตอนเช้ามาฝาก บรรยากาศสวย บรรยากาศสวยงามตอนเช้าๆที่วัดป่าหนองบัว เป็นธรรมชาติสวยงาม พาชมธรรมชาติสวยงาม ปีใหม่นี้ก็ขอให้โชคดีมีชัยทุกท่าน ขอให้มีโชคมีลาภ เดินทางปลอดภัย ไม่เจ็บไม่จน มีอายุวรรณะสุขภาละปฏิภาณสารสมบัติ จงเป็นของท่าน ทุกท่านทุกคน เถิด บรรยากาศตอนเช้าๆ ที่วัดป่า หนองบัวหมู่ยี่สิบ กุดชุมยโสธร พาชมบรรยากาศสวยตอนเช้า บรรยากาศสวยตอนเช้า ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนผ่านการฟังได้หลากเนื้อหา ชมบรรยากาศ ตอนเช้ามาทักทายทุกท่าน เอามาถึงไหนก็จบคลิป ขอจบคลิปก่อน เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนขอบพระคุณที่ เข้ามาติดตาม ให้พระอาจารย์ ขอให้อายุวรรณะสุขภาละปฏิภาณสารสมบัติจงเป็นของท่าน ทุกท่านทุกคนเถิด โชคดีปีใหม่สาธุสาธุสาธุเจริญพร